สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปนี้ กับการเดินทางทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดค่ะ อันนี้คือถนนสุขุมวิทนะคะ เก็บภาพจากบริเวณหน้าค่ายนวมินทร์ แล้วก็เดินทางต่อเรื่อยๆค่ะ ถนนค่อนข้างโล่งเลยค่ะ วันที่เก็บ ภาพในคลิปวิดีโอนี้คือวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โล่งมากเลย แต่ว่าวันที่ สิบสี่ เขาเล่นกันอีกวันหนึ่งหรือเขายังไม่ได้เวลา
ไทวัสดุมันแยกนี้หรือแยกนู้นแยกนู้นเนาะ
แยกบ้านบึง
แยก แยกบ้านบึง
อันนี้แยกพนัส
ไม่ใช่แยกพนัส แยกบ้านสวน
อ่าใช่
แยกเหลิมไทย
ใช่ คือแยกที่เราจะไปบ้านบึงได้ไง อันนี้คือแยกไปพนัส แยกห้างเฉลิมไทยคือไปพนัส ไปไป ไปพนัสนิคม แล้วก็ไป เอาทำไมพ่อมาเข้าเลนนี้ อ๋อไฟเขียวใช่ไหม่
ใช
เอามอไซค์ ว้าว ว้าว ขวาข้างเหลิมไทยไปในเมือง อันนี้ก็จะเข้าไปในเมืองได้อีก ไปรษณีย์ มีคิวรถตู้เข้ากรุงเทพ ในโดม ไม่ใช่ เจอสองตุ๊กคนผัก ไป เห็นไหมป้ายเขาบอกว่า ไปบ้านบึงซ้ายมือคืออาชีวะ ว้าว วันนี้เจอไฟเขียวตลอด
ที่กิน ก็มีเคยมีเย็นตาโฟร้านโน้นมีเย็นตาโฟนี่
ซอยนี้เหรอมันคนละซอยไหม
ยังตอนนี้แหละนะ
อ๋อ จะไปดูเย็นตาโฟชามยักษ์กันเหรอ
อืม
ลองไหม
ธัญรสเนื้อตุ๋นปิด
เปิดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะวันนี้วัน
ไม่รู้ไม่รู้
สงกรานต์
ไม่ใช่ก็กลับ
กลับยังไงก็ไปข้างหน้าไง เจอร้านไหนก็กินร้านนั้น
ขายรถ ขายรถ
โล่งเลยสิบสี่เมษาสองห้าหกแปด
สี่
นี่คือบรรยากาศถนนของชลบุรี
<laughs> โรงไม่ว่าร้านปิด เป็นแถบๆเลย
ร้าน
มีลูกจ้างก็ไม่รู้จะทำอย่างไร
ลูกจ้างกลับหมดไงกลับบ้านร้านก็เลยต้องปิด
เออก่อนไม่รู้จะขายยังไงก๋วยเตี๋ยวบ้านอาม่าเนี่ยเออเอาซะหน่อยนะ เออพอ
นี่เรามีการแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะก่อนที่จะ ไปซื้อของ เสร็จเรียบร้อยออกเดินทางต่อไปยังไทยวัสดุค่ะ ไปต่อ
ระยอง
อิ่มแล้วไปต่อ
รอไปต่อรอไปเต่า นะจ๊ะนะจ๊ะ รอไปเต่า รอ
แบงก์กรุงศรีอยู่ในซอยนี้ด้วยเนาะ
โลตัสนู่น
อ๋อใช่ก็ ไทยวัสดุจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันไง
เอ้า มีโลตัสนี่ด้วยเหรอ
ใช่พร้อมเพิ่งรู้เหรอ
พ่อเพิ่งรู้เออ
เนี่ยเพื่อนน้องไซอยู่นี่แหละ แม่ได้รู้ว่าน้องไซพามา
โอ้
อ่า เอามันก่อนนะ
รอทางนี้ก่อน
นี่
ไทยวัสดุก่อน
เราเข้านี่ก่อน
ง่ายสะดวกเหลือเกิน ง่ายสะดวกเหลือเกินมาที่จอดเราลูก
กว้างขวางเลยไหมโอ้โหที่จอดรถเยอะแยะเลย
เราหาที่ ที่ว่างๆเลย
ที่ว่างก็มีที่ร่มก็มี
เอ เข้าไปนี่เลยเรา เอาเนินน้อยหน่อย นู่นเลยถอยเข้าตรงนู้นเลยเรา
เราไม่ได้ซื้อเยอะจะอะไรนักหนาล่ะเนี่ย
นี่นี่เลยนี่ ถอยเข้านี่เลย นี่เราถอยเข้านี่เลย เราสั้นกลัวอะไร
ว้าจะหาที่จอดรถเชอะ
เราสั้น เราสั้นกลัวอะไรนะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพ
เอา
บางจุดที่มีการซื้อของนะคะ นี่ค่ะ มาซื้อหลอดไฟ ซื้อหลอดไฟไปเปลี่ยนค่ะ
เรียบเลย
เจ้าหน้าที่พนักงานบริการดีมากๆเลยค่ะ เดินทางก็สะดวกนะคะ ไทยวัสดุที่ชลบุรีค่ะ นี่มีตัวอย่างให้ดูให้เราเลือก
เนี่ยสามร้อยกว่าบาท
นี่นะคะ
แต่ก่อนพี่เอาไอ้เนี่ยรุ่น L รุ่นอี
เลือกเสร็จแล้วก็
วี อี ไปใช้
เขาเทสไฟเขาทดลองให้ก่อนค่ะ
ไทยวัสดุสาขาชลบุรี สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เลยขอน้องเขา ขอถ่ายคลิปวิดีโอมานะคะ
ขอเชิญเรียนเชิญที่ลานจอด ณ เวลานี้ค่ะ ขอเชิญเรียนเชิญที่ลานจอด ณ เวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับ
นี่ค่ะ หลอดไฟที่ได้มากับการไปซื้อจากไทยวัสดุนะคะ น้องเขาแนะนำตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นแสงสีขาวนะคะ ซื้อมาทั้งหมด สี่กล่องค่ะ สี่ชิ้น ก็มาสำรองไว้ค่ะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆ อันนี้เป็นด้านหน้ากล่องนะคะ ดูด้านหลังค่ะ นี่ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้เลยค่ะ มีมอกด้วยนะคะ ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกล่องค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่ไม่ต้องใช้บาลาด ไม่ต้องใช้สตาร์เตอร์ค่ะ เป็นรุ่นแม่เหล็กนะคะ สะดวกในการใช้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ